สวัสดีครับ สากลเอสสุดใจนะครับ ก็ มาแล้วนะครับของที่ สั่งไว้นะครับจาก Fast to Fly นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่ เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ก็คือ Coolant Bomb นะครับ Coolant Bomb ของพี่ฟุกนะครับ ก็ ผลิตภัณฑ์ก็ packing นะครับการ packing มาก็คือถ้าเป็นห่อใหญ่ถ้าเป็นหลาย หลายหลอดก็ก็จะเป็นซองประมาณนี้นะครับ แต่เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับว่าถ้าเป็นสั่งมา สมมติลูกค้าสั่งไปใช้แค่หลอดเดียวเนี่ย packing จะประมาณไหน ก็ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสินค้าที่ ผมจะ เอามาทดลองใช้กับรถผมก่อนนะครับ แล้วก็ เป็นตัวอย่างในการ เอามาถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับ แล้วก็ขายด้วยนะครับ แล้วก็ไปนำเสนอขายขายให้กับเพื่อนๆญาติพี่น้องนะครับ เพื่อให้ได้ใช้ของดี นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา แกะกล่องดูกันนะครับว่าแกะกล่องแกะซองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวก็ มาแกะซองกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่หาได้ตามภูมิประเทศผมเลยก็ นี่แหละ ทีนี้ไม่ต้องใช้อะไรมากมาย แค่ มือก็เหลือแหล่แล้วนะครับในการแกะกล่องแกะซอง ถ้าแกะกล่องก็อย่างว่าต้องใช้คัตเตอร์ อันนี้แค่ฉีกครับ ร้อยมาดูครับว่า Coolant Bomb ให้อะไรผมบ้างครับ มาแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ขอบคุณครับ สติ๊กเกอร์ Coolant Bomb นะครับ โอเค ก็ มีแพ็คแยกมาให้นะครับ มีอะไรบ้าง นี่ นี่นี่ เดี๋ยว ก็ นี่นะครับ ตัวแทนขายออนไลน์ มีอะไรอีกอ๋อมีบัวชัวมาให้ครับ นี่นะครับ แคตตาล็อกมาให้ โอเคขอบคุณครับ ก็ ทาง คุณฟุกฟลุก Coolant Bomb ก็น่าจะเพิ่งจะลองทดลองทำตลาดนะครับเป็นครั้งแรก ตลาดออนไลน์นะครับน่าน่าจะใช่หมายหมายถึงว่าหมายหมายถึงว่ารับตัวแทนจำหน่ายออนไลน์นะครับเป็น เป็นรุ่นหนึ่งอ่าใช้คำว่ารุ่นหนึ่งนะครับ ก็ คงจะอุปกรณ์อะไรก็ยังมีไม่เยอะนะครับก็ไม่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ อ่านี่เรามาลองดูของกัน ก็ตอนแรกเข้าใจว่า อ่าแพ็คซองคิดน่าคิดว่าน่าจะเป็นซองแบบ อ่าอะไรนะซองแบบกันกระแทกนะครับ แต่ว่าก็คงจะไม่จำเป็นเพราะว่าทาง คุณฟุกนะครับ Coolant Bomb บอกว่า ตัว หลอดพลาสติกนะครับที่ใส่ผง น้ำยามาเนี่ยก็คือว่าแข็งแรงนะครับมีความหนาอยู่พอสมควรนะครับผมว่าประมาณมิลถึงสองมิลเนี่ยความหนา โอเคไม่เปิดดีกว่า ครับ คือนี่ ผง ผงข้างใน เออเหมือนผงขมิ้นอะไรประมาณนั้นเลย ครับ นี่นะครับ ตัวนี้ Coolant Bomb ชนิดเข้มข้นสีเขียว พร้อมสารป้องกันสนิมนะครับวิธีการใช้ ถ่ายนะครับ นำ ถ่ายน้ำเก่าในหม้อน้ำออกให้หมดครับแล้วก็สองผงเคมีในหม้อน้ำสำหรับ หม้อน้ำที่มีฝา เปิดหรือ เทผงเคมีผสมลงในกระปุกพักน้ำ สาม เติมน้ำได้สูงสุดครับเจ็ดลิตรต่อหนึ่งหลอดนะครับ ก็ วิธีการใช้งานนะครับมีภาษาอังกฤษให้ด้วย คำเตือนจะเปิดฝาหม้อน้ำขณะเครื่องร้อนมีคำเตือนให้ Fast to Fly Fast to Fly จำกัดนะครับ เว็บไซต์นะครับ ตัวนี้ Coolant Bomb สีเขียว แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวนะ Coolant Bomb เดี๋ยวนะครับอันนี้ ยาหม้อน้ำน่าจะเป็นสูตรสีแดงนะครับพอดีโลโก้ไอ้ฉลากมัน ไม่ค่อยจะ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ Coolant Bomb ยาหม้อน้ำสูตรเข้มข้นสีแดงถูกออกแบบมาใช้สำหรับเมืองร้อนโอเคนะครับอันนี้หลอดสีแดงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยถ่าย รูปนะครับใกล้ๆให้อีกที นะครับสำหรับรถยนต์นะครับสอง สองตัวนะครับ ตัวขายดีของ พี่ฟุกนะครับ ของ Coolant Bomb ก็คือตัวนี้นะครับสูตรสีเขียวนะครับ ผมว่ามันมันดีมันตรงที่ว่า มันเป็นเหมือนสีสะท้อนแสงนะครับมันจะมองเห็นได้ง่ายง่ายกว่าสีแดงผมว่านะ ที่มันขายดีคนนิยมใช้ก็น่าจะเป็นตรงนั้นนะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ มอเตอร์ไซค์บ้าง นะครับ ของมอเตอร์ไซค์ ครับก็ตัวเด่นก่อนเลย ครับ สีอะไรเนี่ยสีเขียวนะครับตัวนี้สีเขียว Coolant Bomb Bike ดูขนาดอ่าไซส์เดียวกันนะครับ ครับนี่นะครับ ก็ เดี๋ยวดูเทียบปริมาณก็คือปริมาณคงน่าจะน้อยน้อยหน่อยนะครับ ระหว่างรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์นะครับตัวหลอดเท่ากัน ขนาดหลอดเท่ากันแต่ปริมาณก็คือต่างกันนะครับน่าจะ ก็มีการชั่งตาม ขนาดลิตรนะครับมี ชั่งตวงอยู่แล้วเนาะ อันนี้นะครับ สีเขียว อันนี้แดง ครับ แล้วก็ อันนี้ นี่ก็สีเขียวนะครับ แต่เป็นของฝั่ง รถยนต์นะครับ ผมสั่งมาสองหลอด เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเดี๋ยวเอามาลองใช้ แล้วก็ นำมาเอาไว้แนะนำนะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นสูตรสีแดงนะครับ ของมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวมาอ่านรายละเอียดของมอเตอร์ไซค์ กันหน่อยนะครับ ก็ น้ำยาหม้อน้ำชนิด ผงเข้มข้นสีเขียวนะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับเมืองร้อนครับ สารป้องกันสนิมหนึ่งหลอดสามารถใช้ผสมน้ำสูงสุด สองจุดห้า ลิตรนะครับ เหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับ วิธีใช้ก็คือ หนึ่ง เติมน้ำสะอาดนะครับ สอง เขย่าผงเคมีและน้ำให้เข้ากัน เทลงในกระปุกพักน้ำนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ โอเค Coolant Bomb Bike โอเคครับ เดี๋ยว สำหรับภาพเคลื่อนไหวก็ วิดีโอก็คงจะเท่านี้นะครับ เดี๋ยว เรามาเก็บภาพพวกรูปภาพภาพนิ่งกันนะครับ ก็